สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมา คุยกันเรื่องความรู้สึกหลังจากที่เราได้เล่นเกม Cookie Run Witch's Castle เป็นเวลา 3 วันนะครับ ก็คือเล่นตั้งแต่ตอนที่มันเปิดตัวมาล่าสุดเลยใช่ไหมจนถึงตอนนี้เป็นเวลา 3 วันก็ มีหลากหลายอารมณ์เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับในมุมมองของผมนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะชอบหรือไม่ชอบแตกต่างกัน ก็สำหรับเรื่องภาพแล้วก็กราฟิกในการเล่นนะครับผมมองว่าภาพเนี่ยโอเคทำได้สวยตรงกับยุคสมัยแล้วก็น่าเล่นมากส่วนงานกราฟิกถ้าเทียบกับภาค Kingdom อ่ะภาค Kingdom เขาจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเป็นเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นแบบ3มิติทะลุไปทะลุมาใช่ไหมแต่งานในภาพเนี้ยเขาจะเน้นเป็นวิดีโอมากกว่าตาม cutscene นะครับก็เรื่องงานวิดีโอผมมองว่าทำได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยแต่มันก็มีปัญหาที่ว่ามันจะยังไงอะต้องเล่นให้จบด่านถึงจะทราบเนื้อเรื่องในด่านถัดไปตรงนี้ผมมองว่ามันก็ยัง มีจุดที่เป็นจุดบอดอยู่คือบางด่านมันก็มีความยากนะเห็นหลายคนบอกว่ามันยากมากนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องก็ น่าติดตามอันนี้คือต้องยอมรับว่าน่าติดตามภาพต่างๆคือสวยผมให้อยู่ที่9คะแนนต่อมาเป็นเรื่องของระบบแล้วก็การเล่นนะครับสำหรับการเล่นเนี่ยผมมองว่ามัน ลูกเล่นเกมเนี้ยมันค่อนข้างจะบอดไปนิดหนึ่งคือเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะมันเหมือนกับเกม puzzle สมัยก่อนอ่ะพอจะเข้าใจใช่ไหมคือใครมาเล่นก็ได้ข้อเสียของเกมแนวนี้คือมันทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยติดตามมาเท่าไหร่คือว่างก็อาจจะเข้ามาเล่นแต่ไม่ได้เล่นแบบทุกวี่ทุกวันก็ได้พอจะเข้าใจอารมณ์ใช่ไหมครับเรียกว่าเป็นเกมเล่นแก้เซ็งประมาณนั้นเลยแต่ถ้าเทียบกับ Kingdom เนี่ย Kingdom คือมันเป็นเกมฟาร์มซึ่งส่วนใหญ่อะถ้าเราไม่เข้ามาเลยเนี่ยของเราจะไม่พัฒนามันก็จะแตกต่างกับเกมรูปแบบนี้นะครับรูปแบบนี้คือมันเล่นฆ่าเวลาได้แต่ถ้าเล่นแบบนานๆมันก็อาจจะมีความเบื่อได้นะครับทุกคนพอจะเห็นภาพใช่ไหมแล้วลูกเล่นอย่างอื่นที่ผมมองว่าเป็นจุดบอดคือมันแทบจะไม่มีอะไรให้เราทำนอกจากมาแก้ puzzle ตรงเนี้ยอย่างเรื่องของสะสมต่างๆผมมองว่ามันธรรมดามากเลยนะ <laughs> ไม่รู้สะสมมันทำไมสะสมไปก็เหมือนแบบเป็นการเก็บไปเท่านั้นแทบจะไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นเท่าไหร่อาจจะมีบางตัวที่มีผลบ้างแต่โดยรวมผมมองว่ายังไม่มีอะไรขนาดนั้นนะครับก็เป็นจุดบอดที่ถ้าคนชอบก็จะชอบเลยแต่สะสมเนี่ยชอบแต่สำหรับผมนะผมยังรู้สึกว่ามันยังแบบเนื้อเรื่องยังน้อยอยู่เนื้อหาของเกมเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรให้เราทำเท่าไหร่นะครับน่าจะมันความรู้สึกประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรื่องของระบบกาชา ระบบกาชาเกมเนี่ยผมมองว่ามันแปลกใหม่ดีนะครับเป็น รูปแบบที่มีการสุ่มแล้วก็จะไปคัดอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้อะไรบ้างในแต่ละอย่างแต่มันก็มีความออกยากมากตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมมองว่าผมก็ทุ่มเวลาไปเนี่ยเพิ่งจะได้อะไรแบบได้สุ่มจริงจังแค่ไม่กี่ครั้งเองเพราะว่าของหาค่อนข้างจะยากนะครับแล้วเปิดก็แทบจะไม่ออกเลย <laughs> ก็จะมีความซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ ทั้งการใช้ตั๋วต่างๆ รางวัลที่เราจะได้เนี่ย มันก็มีความนานเนี่ยทุกคนดูนะ แต่ข้อดีคือมันสุ่มครั้งเดียวแล้วมันกระจายไปเรื่อยๆไงก็จะถือว่าของทุกอย่างมันจะเฉลี่ยกัน นะครับ เป็นรูปแบบของภาพการสุ่มถือว่าสวยใช้ได้ แต่มันก็จะมีความเนี่ยอะไรของมันวะ แล้วจะเอาไปทำอะไรต่อมันยังมีความแบบเยอะไปนิดหนึ่งนะครับ และรูปแบบการเล่นมันก็มีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นที่ทำให้เราสามารถเล่นได้อย่างสนุกใช่ไหม คือบางคนนะเล่นแค่ไม่กี่ตาก็อาจจะเบื่อแล้ว อย่างล่าสุดมันจะมีโหมดที่เป็นการแข่งขันมั้ง ผมไปกดแข่งอ่ะโอ้โหใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับ แล้วก็บางทีมันนานจนเกินไปเนี่ยทำให้เราไม่อยากจะกดต่อและบางทีเราก็ปวดตาแล้วอ่ะพักดีกว่าพอพักปุ๊บมันก็ไม่ได้ save อันดับให้เรานะครับ กลายเป็นว่าเราก็ไม่ใช่อันดับที่ดีไป อันนี้ก็ เข้าใจได้เพราะว่าเราท้อซะก่อน แล้ว item อื่นๆอย่างพวกเนี้ยมันมีเยอะมากเว้ยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะสะสมไปถึงขั้นไหนนะครับ <laughs> เนี่ยเก็บไปแล้ว rate ที่ออกคือค่อนข้างจะ drop ได้แย่มาก ผมได้ epic แค่ไม่กี่ครั้งเองเผลอๆแทบจะไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เข้าใจแหละ สไตล์เกมกาชามันเกลืออยู่แล้วนะครับ แล้วผมเองก็เป็นคนที่เดืองเกลือมากๆเปิดมาเนี่ยทุกคนดูนะ ยังแทบจะไม่ได้อะไรที่มันดีเลย <laughs> แต่ความสวยงามของการเพิ่มหลอดแบบนี้ผมมองว่ามันเจ๋งดีนะครับเนี่ยมันก็จะเต็มทีละอัน อันไหนเต็มก็สามารถกดอันนั้นได้ต่อก็เป็นรูปแบบที่ดีมาก แล้วก็การหาของต่างๆ ในแต่ละด่านผมมองว่ามันได้น้อยไปนิดหนึ่ง กว่าจะได้เหรียญทอง กว่าคุณจะอะไร คุณต้องรอโบนัสนะครับ แล้วก็รอจากเกมที่มันแจกมา มันถึงจะได้ดีเห็นไหมกดกี่ครั้งก็ส่วนใหญ่จะเป็น common พอเข้าใจแหละตามดวงตามทรัพยากร อันนี้จะเป็นรูปแบบนะครับ ต่อมาเนื้อหาหลักคือเหมือนเขาจะให้เราทำการเติมเต็มไอช่องต่างๆ ตรงนี้แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วระหว่างทางมันก็จะได้ดูเนื้อเรื่องดูด่านต่างๆไปด้วยเนี่ยเขาก็จะมีการแข่งขัน ซึ่งผมมองว่ามันต่อให้เพิ่มมายังไงแต่ตัวคุกกี้มันมีผลต่อเกมนี้ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อย คือแบบมันไม่สามารถ เอามา custom หรือเอามา mix กับเกมนี้ได้เหมือนกับเกมที่เป็นภาค Kingdom หรือว่าภาควิ่งนะครับ คือแบบมันช่วยอะไรไม่ได้มากใช้คำนี้เลย ดังนั้นก็เป็นปัญหาที่ว่า อาจจะยึดคนที่เล่นเกมสไตล์นี้ได้น้อยหน่อย เพราะมันเล่นแล้วมันไม่ต้องใช้เวลากับมันมาก คือเล่นแก้เซ็งแค่นั้นเองนะครับ ผมเองก็ถามว่าจะยังเล่นต่อไหมก็อาจจะเล่นต่อ แต่คงจะไม่ได้เสียเวลาเท่ากับภาค Kingdom เพราะว่าภาค Kingdom เนี่ยมันมีเนื้อหาต่างๆ ให้เราได้เล่นมากกว่า มีโหมดลงด่าน โหมดตีบอสกิล โหมด arena อันนี้คือเราแค่กดเล่น puzzle ไป ซึ่ง และ จากที่ไปดู feedback ตามกลุ่มต่างๆมา ที่ไปเจอมานะครับ ในกลุ่มเนี่ยเขาจะบอกกันว่าด่านประมาณ 70 กว่ามันเริ่มจะมีความยากแล้ว แต่ผมยังไม่ถึงนะ ไปดูมาหลายคนบอกคล้ายๆกันนะครับว่ามันยากแล้วก็ ต้องใช้ไอเทมในการช่วยค่อนข้างจะเยอะไม่งั้นจะไม่สามารถผ่านได้นะครับอันนี้ก็อาจจะจริงนะเพราะว่าบางด่านผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มตึงๆและขนาดด่านเรายังไม่ไกลก็พออาจจะเห็นภาพกันแต่ ถ้าใครที่ชอบสไตล์นี้หรือว่าชอบใช้สมองจริงๆจังๆชอบวิเคราะห์นะครับผมมองว่าอาจจะเข้าทางคุณเลย ส่วนระบบการเติม ระบบการเติมนะครับผมมองว่าเนื้อหาในเกมนี้มันยังไม่ค่อยดึงดูดให้เราเติมมากเท่าไหร่เพราะผมไปไล่ดูแพ็คมานะครับมันก็น่าจะเหมือนกับภาค Kingdom อะคล้ายๆกันแต่ Kingdom ของต่างๆเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าแต่ภาคเนี้ยโอ้ดูจากใน Kingdom Pass นะครับส่วนใหญ่จะเป็นของสะสมแล้วก็เป็นของที่เอาไว้สุ่มอย่างเดียวแทบจะไม่มีผลต่อการเล่นเลย <laughs> เรียกได้ว่าน้อยมากๆนะครับอันนี้มันก็เป็นการเติมช่องว่างไปเรื่อยๆซึ่ง มัน เหมือนเป็นเกมสะสมมากกว่าที่จะเป็นเกมที่เอาไป โชว์ศักยภาพหรือว่าแข่งขันกับผู้อื่นนะครับอาจจะแข่งได้ในแง่ของเฮ้ยกูมีการ์ดเยอะกว่านะมึงผ่านด่านไหนแล้วแต่มันก็ไม่ได้แบบแข่งขันกันชัดเจนขนาดนั้นนะครับมัน ก็จะจับกลุ่มผู้เล่นที่ค่อนข้างจะยากหน่อยอารมณ์มันเหมือนกับเกมยุคเก่าอะที่เปิดมาแล้วก็เล่นชิวๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะแค่กดกดกดไปตาม step ผ่านก็ได้ไปด่านต่อไปนะครับซึ่ง ทำให้ความน่าติดตามเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าภาคอื่นๆที่เป็นเกมในเครือเดียวกันนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยจากใจเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่เปิดใจกับเกมนะพยายามลองเล่นให้มันสนุกแล้วมันก็สนุกแหละแต่มันสนุกได้แค่แป๊บเดียว มันยังมีความแบบโหแค่นี้เองเหรอมันยังไม่มีอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมเป็นความรู้สึกนี้นะครับ นี่นะ บางคนแบบ เล่นได้ไม่กี่ตาบอกพอแล้ว <laughs> ก็เข้าใจครับก็เข้าใจลองให้โอกาสเกมเขาก่อนอนาคตถ้าเกิดว่ามันมีฟังก์ชันที่แบบตัวคุกกี้มีผลมากกว่านี้หรือโชว์ศักยภาพได้มากกว่านี้ผมมองว่าน่าจะมันนะครับ ลองหาวิธีดูว่าตัวนี้มี skill ในการ ระเบิดตรงนี้ได้ตรงนี้ได้แบบที่มันเฉพาะเจาะจงมากกว่านี้ น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าโอเค ความรู้สึกที่เล่นมา3ชั่วโมงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะไปต่อก็ ยินดีด้วยคุณก็ได้เล่นเกมในรูปแบบใหม่หรือว่าเกมที่มีฟังก์ชันเพิ่มมากขึ้นนอกจากภาคอื่นๆภาคเก่าสำหรับคนที่เป็นเกม เป็นแฟนเกมแนวนี้แล้วก็ชอบในตัวคุกกี้ทั้งภาค Cookie Run หลายๆภาคนะครับผมมองว่าสายสะสมเนี่ยเล่นชิวๆได้แต่ถ้าเล่นนานๆเนี่ยผมมองว่าไปเล่นเกมแนวฟาร์มน่าจะมันกว่านะครับอันนี้มันจะเป็นแนวเฉพาะจริงๆสำหรับคนที่เบื่อยาก โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ